ทำไมล่ะ ทำไมนี่เป็นไม้แขวนเสื้อรุ่นเก่าล่ะ เอ๊ะ ทำไมนี่เป็นไม้แขวนเสื้อรุ่นเก่า เดี๋ยวขอดูไม้แขวนเสื้อรุ่นใหม่ว่าเป็นยังไง
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Bedroom Unboxing ต่อกับซีรีส์สามกัน และนี่เป็นตัวที่สามของซีรีส์สามแล้วคือน้องจอร์เจียบลูม ทำไมเราถึงชอบตัวนี้ จริงๆตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบ ชอบตั้งแต่แรกเห็นเนาะ
เราไม่ได้นับดาเรีย ตัวนี้เป็นตัวที่เราชอบมากที่สุดในรุ่นนี้เนาะทำไมเราถึงชอบน้องตัวนี้เพราะว่าสีผิวเดียวกัน เรารู้สึกว่าสีผิวเดียวกัน รู้สึกว่าไม่รู้อะ represent ตัวเองเนาะ ถ้าเกิดสมมติว่าเป็นตัวอ่ารุ่นเป็นของ L L O M G ก็จะเป็นน้องนพเดชที่พี่โชว์ อันนี้ก็จะเป็นการเป็นนพเดชสองนะคะ เพราะว่า ไม่รู้อะส่วนตัวรู้สึกว่านางคือนพเดชอะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปแกะกันเลยดีกว่า
พอเรากรีดตัวสกอตเทปออกหมดอย่างอื่นก็จะง่ายเห็นปะง่าย ส่วนฝั่งนี้ปึ๊บแกะกล่อง โอ๊ะ ตลกไหมอ๋อไม่ตลก ตกใจนึกว่าของไม่ครบ
นี่ อันนี้ออกง่ายมาก ดีงาม
พระรามแปดแน่
แกะออกมาแล้วง่ายดายแบบนี้เนาะเหมือนที่โชว์ให้ดู มีน้องจอร์เจียหนึ่งหลากมีชุดพิเศษเพิ่มอีกหนึ่งชุด พร้อมกระเป๋ามีกระเป๋าถือให้ด้วย แล้วก็มีรองเท้าผ้าใบสวยๆ น้องใส่รองเท้าผ้าใบทั้งสองคู่เลย stand เป็นสีส้มอ่อนสวยมาก ส้มพีชสวยมากเลย นะจ๊ะ stand ก่อนเลยมาคลิปนี้ เดี๋ยวไม่งั้นก็จะลืม stand อีกนะจ๊ะ เพราะเป็นสิ่งที่ลืมเสมอ ไหนๆก็ไหนๆแล้วขออนุญาตแกะตรงนี้ก่อนเลยวันนี้ นะจ๊ะ ส่วนตัวไม้แขวนเสื้อ เอ๊ะ เอ๊ะ ทำไมล่ะ ทำไมอันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อรุ่นเก่าล่ะ เอ๊ะ ทำไมอันนี้เป็นไม้แขวนเสื้อรุ่นเก่า เดี๋ยวขอดูไม้แขวนเสื้อรุ่นใหม่มันต้องเป็นยังไง นี่คือไม้แขวนเสื้อเหรอแม่ <laughs> นี่คือไม้แขวนเสื้อรุ่นใหม่ แล้วทำไมจอร์เจียได้ไม้แขวนเสื้อรุ่นเก่าล่ะ แปลกใจ ไม่เป็นไร ค่อยว่ากันก็มันมันก็ไม่ได้สำคัญอะไรมาก มันก็คือมันก็แค่ไม้แขวนเสื้อของใช้ก็คือของใช้นะจ๊ะ แต่ stand เป็น stand รุ่นใหม่ งั้นเรามาแกะน้องกันเลยดีกว่า มีรูหนึ่งที่ไม่ได้เจาะ มีรูหนึ่งที่ไม่ได้มีผม แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก หวีเอาก็ไม่เห็น ผมน้อย ผมน้อย ข้างหน้าเยอะนะ แต่ข้างหลังน้อย ข้างหลังคือจิ้มมันน้อยจริงเนี่ย นี่คือสิ่งที่เห็น นี่คือสิ่งที่เห็นความประทับใจแรก ให้เห็นกันไปเลย เอ็ม จี เอ นิชิเวิลด์ รบกวนคอมเมนต์ เอ็ม จี เอ ให้ด้วยนะ น้องจอร์เจียเป็นสาวผิวแบบโทนน้ำตาลเนาะ โทน โทนแบบ โทนแทนแทน สีออก ออกผิวแทน อมแดง อมส้ม สีตาจะเป็นตาสีแดงเนาะ แล้วก็มี glitter ที่หัวตาเป็นสีเงินนะจ๊ะ แล้วก็ ตัว สีตาจะเป็นก็เป็นสีแดงส้มเหมือนกันเนาะ สีสวย สีสวยเลย เป็นสีที่ชอบ แล้วก็ปากเป็นปากสี เอ่อ จริงๆ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเรียกว่าสีกะปิ แล้วก็ทา ทา เอ่อ ตัดขอบปากเนาะ เป็นสีแดงเข้มนะจ๊ะ แล้วก็ เป็น เป็นประกายมุกอะนะจ๊ะ แล้วก็ตัวเสื้อเนาะ เป็นเสื้อ เป็นแจ็คเก็ตสองชั้น ข้างในก็จะเป็นตัวสายเดี่ยว สายเดี่ยวเลย เสื้อสายเดี่ยวสปาเกตตี้อย่างนี้เลยนะจ๊ะ เป็นรูป เป็น เป็นเหมือนกับผ้าถักเนาะ มีรูปลูกท้อ ไม่ใช่ รูปพีชนะจ๊ะ แล้วก็ข้างนอกก็จะเป็นผ้าขนขนเนาะก็จะเป็นเสื้อผ้าขนขนอย่างนี้เป็นต้นเนาะก็ ก็ก็ดูน่ารักดีออกแบบดูแปลกดีนะจ๊ะแล้วก็มีกระดุมที่เสื้อนอกมีกระดุมเป็นกระดุมสีทองคล้ายๆกับกระดุมของเชอริลเมเยอร์จะกระดุมสีทองจะคล้ายๆกับของเชอริลเมเยอร์เนาะ น้องทาเล็บสีส้มอ่อนเนาะ ก็อาจจะเห็นได้ไม่ค่อยชัดเนาะเพราะสีส้มกลืนไปกับสีผิวเลยนะจ๊ะ แล้วก็กางเกงเป็นกางเกงเหมือนกับเป็นกางเกงยีนสีส้มอ่อนเหมือนกันแล้วก็สกรีน อาร์ เอช อาร์ เอช อาร์ เอช เล็กใหญ่กันไปเนาะกระเป๋าเป็นกระเป๋า functional ทางข้างหน้าและข้างหลัง รองเท้าผ้าใบเป็นแพลตฟอร์มผ้าใบแบบผ้าใบส้นตึกนะ ตึกใหญ่ขนาดนี้เลยสีอ่าสลับกันระหว่างส้มชมพูขาวมุกขาว เยอะแยะมากมายแล้วก็มี อาร์ เอช สีทองเนาะ แล้วก็ยังให้กับถุงเท้าเป็น ถุงเท้าสั้น เนาะสกรีนลาย อาร์ เอช อาร์ เอช อะไรอย่างนี้สีชมพู ผมเป็นรอนรอนดีมากเนาะอ๋อเมื่อกี้มีคอมเมนต์ไปแล้วว่าผมด้านหลังดูน้อยไปหน่อยแต่พอสมมุติว่าถ้าเกิดเราหวีดีๆเราหวีมาดีๆแล้วก็ไม่ได้เห็นว่ามันน้อยอะไรเนาะเพราะว่าข้างหน้าผมเขาเยอะอันนี้ต้องพูดกันจริงๆว่าข้างหน้าผมเยอะแต่ข้างหลังผมน้อยก็การที่เราฟาดผมมาไว้เอาข้างหน้ามาไว้ข้างหลังแค่นี้ก็จะมองไม่เห็นจุดบกพร่องต่างๆเหล่านั้นแต่ถ้าเกิดสมมติว่าไม่มีจุดบกพร่องเลยนั่นก็คือสิ่งที่จะดีกว่านะจ๊ะแต่ว่าก็เหมือนคนนี่แหละมันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่มีจุดบกพร่องไม่ที่ไหนก็ที่หนึ่งเนาะอ่ะ น้องมากับกิฟต์ติดผมเยอะแยะมากมายหลายหลากหลายรูปแบบซึ่งเยอะจริงก็อันแรกก็จะเป็นสีเงินเป็นเขียนว่า rainbow สีทองอันใหญ่นี้เขียนว่า sparkle สีทองอันนี้เขียนว่า love ให้ rainbow อีกอันนึงเป็นอันใหญ่เนาะแล้วก็เป็นสีเงินธรรมดาอีกอันหนึ่งนะจ๊ะก็มีกิฟต์ติดผมทั้งหมดห้าอัน ลองถอดเสื้อแจ็คเก็ตออกดูซิว่าจะดูดีขึ้นไหมเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้เลยว่า มันดูไม่ใช่สำหรับเมืองร้อนอย่างประเทศไทยเรา พอถอดเสื้อแจ็คเก็ต promising มาเลยแบบเออ ค่อยดูรู้สึกสบายตาขึ้นหน่อยเนาะรู้สึกว่า ไม่รู้นะส่วนตัวเราเราไม่ได้ชอบเสื้อแจ็คเก็ตตัวนี้สักเท่าไหร่ เนาะแต่ว่าอันนี้ความความคิดเห็นส่วนตัวเรา น้องใส่เสื้อลูกท้อน่ารักดีนะจ๊ะแล้วก็กางเกงน่ารักดีเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปเป็นชุดที่สองกัน ก่อนที่เราจะไปเปลี่ยนชุดเนาะอยากจะโชว์ให้เห็นว่า detail ของซีรีส์สามก็ยังมาดีอยู่อย่างอย่างเสื้อเนี่ยเมื่อกี้มีเสื้อตัวเกาะอกเนี่ยซ่อนอยู่ข้างในเราไม่เห็น พอเราแกะออกมาแล้วปุ๊บเราจะเห็นเป็นสองชิ้นก็คือหนึ่งตัวใส่เดี่ยวตัวนอก เนาะแล้วก็ตัวเกาะอกตัวใน นะจ๊ะที่ประกอบไข่มุกนี้ เนาะเดี๋ยวใส่ให้ดูทั้งสองแบบเลย เรามาใส่ให้ดูกันแค่เฉพาะเสื้อเกาะอกตัวในก่อน ก็สวยแล้วนะ เกาะอกตัวในก็แค่นี้ก็สวยแล้วนะ แต่ว่าอาจจะเข้ากับกางเกงตัวนี้มากกว่า ถ้าเกิดเราเปรียบเทียบดูเนาะ มันดูเข้ากับกางเกงมากกว่าเกาะอกแบบนี้ เนาะ อันนี้ส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าเป็นแบบนี้เนาะ แต่กับกระโปรงแบบนี้ก็ ก็เป็นไปได้เนาะ แต่ว่า กระโปรงลายมันเยอะไง แล้วข้างบนมันไข่มุกเยอะไง เนาะ ลองดูกันว่าชอบแบบไหน และนี่คือน้องจอร์เจียบลูม บลูมไหม ลองดูกันว่าบลูมไหม สวยไหม อ่า ชุดนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบเนาะ ดูเป็นแบรนด์เนม เป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนม แต่ก็ไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์เนมอะไร เพราะเราไม่ได้ถนัดเรื่องแบรนด์เนมเท่าไหร่เนาะ ก็ตัวเสื้อ เสื้อเป็นเสื้อสายเดี่ยวเนาะ จริงๆควรจะใส่กับเกาะอก เพราะไม่งั้นจะดูลูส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 หน่อยโป๊โป๊หน่อยเนาะ ก็มีกระดุมข้างหน้าแต่งกระดุมเป็นกระดุมสีทอง มี buckle ตรง เป็น buckle ตรงสายเดี่ยวเป็น R กับเป็น H นะจ๊ะ ส่วนข้างหลังเป็นเวลโครทั้งสองตัวเลย กระโปรงมีแต่งดอกไม้เนาะ ดอกไม้สีขาว แต่งไข่มุกนะจ๊ะ แล้วก็ตัวเกาะอกข้างในที่เป็นสีส้มนี้ก็เป็นไข่มุกเหมือนกัน กระเป๋ามาเป็นกระเป๋ามือถือ กระเป๋ามือถือ กระเป๋า กระเป๋าถือเนาะเป็น purse เนาะก็ กระเป๋าถือธรรมดาแบบนี้นะจ๊ะก็ออกแนว ไม่รู้อ่ะเราก็ไม่กล้าคอมเมนต์ว่ายี่ห้ออะไร ไม่รู้ว่าจะตีว่าเป็นโค้ชเป็นกุชชี่หรืออะไร อันนี้เราเราตีเราไม่รู้จริงๆ เราไม่ได้ถนัดยี่ห้อแบบนั้นเนาะ ตัวกระเป๋า มาอธิบายกระเป๋าหน่อย เพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นกระเป๋าจาก Rainbow High หรือถ้าเกิดเราพลาดอะไรไปรบกวนบอกเราด้วยในคอมเมนต์นะจ๊ะ นี่เป็นครั้งแรกที่เราเห็นกระเป๋าจาก Rainbow High เนาะกระเป๋าเป็นกระเป๋าผ้าเนาะแต่งด้วยดอกไม้เนาะอ่าตัวตัวหูหิ้วเป็นพลาสติกเนาะเป็นพลาสติกเลยนะจ๊ะก็เอามาหิ้วมือได้แบบนี้ก็ดูน่ารักดีนะดูดูใหม่ดีดูดูไม่เคยมีเนาะแล้วก็ในรุ่นนี้ก็เห็นมีสองคนที่มีกระเป๋าก็คือน้องจอร์เจียหนึ่งคนละแล้วก็จะมีน้องดาเลียที่มีกระเป๋าแต่ยังไม่ถึงคิวแกะน้องดาเลียนะจ๊ะก็รอกันต่อไป และวันนี้เป็นยังไงกันบ้างกับคลิปของน้องจอร์เจียบลูมตัวนี้ นพเดชไหมถ้านพเดชนะจ๊ะก็มาลองคุยกันหรือถ้าเกิดไม่ใช่นพเดชก็มาคุยกันอีกนั่นแหละนะจ๊ะอ่ะคลิปนี้ถ้าเกิดชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอร้องเถอะกดนะดูด้วยนะหลายๆคลิปเนาะถ้าเกิดอยากรู้ว่าซีรีส์สามมีใครบ้างย้อนกลับไปดูคลิปหนึ่งคลิปของดาเลียมินตันนะเออดาเลียคลิปคลิปของดาฟเน่มินตันนะจ๊ะเรามีโชว์ให้เห็นทุกตัวเลยของซีรีส์สามนะจ๊ะว่ามีใครบ้างหกตัวนะจ๊ะยังไงถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe วันนี้ไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะบ๊ายบายจ้า